รับราชการครูครับ
เป็นครู
ครับ
ระดับไหนครับ
รองผู้อำนวยการครับ
ถามตรงๆเลยเอาไปปล่อยพวกนักเรียนด้วยไหม
ครับ ไม่ครับ
หืม
ไม่ไม่ไม่เคยครับ
แน่ใจ
น้องตำรวจ
แน่ใจครับ
เปิด ไม่เปิดผมพังนะ ตำรวจ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง
อยู่คนเดียวครับ
อยู่ใครอีก
อยู่คนเดียวครับพักค่ายอยู่ เก่งวะ
อ่ะมาออกมาออกมา ชื่ออะไรเอง ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อท็อปครับ
ท็อป อ่านั่งลง ไหนยายอยู่ไหน
ลาเลยครับ
ของของอยู่ไหนเร็ว
ไม่มีครับที่ผมไม่มีของอะไรอะครับ
ยายอยู่ไหนครับ
ไม่มีครับ จริงๆครับ
อ่ะค้นละเอียด
ท็อปท็อป
ครับ
อยู่ไหน
ผม
ผมต้องใส่ด้วยเหรอครับ
ลุกขึ้น
ห้องเราไหม
ลุกขึ้น
เจ้าของห้องใช่ไหม
ครับ ฮะ
มาฟังอย่างแรก
ครับ
คุณสองคน นะ
ครับ
ถูกจับกุมเพราะว่ายาเสพติดนั้น
ฮะ ฮะ
นะเปิดมาดูดิ
อืม
ไอ้ช่วงหยิบมา ยาอะไร
ไปไปชี้หน่อยไปชี้หน่อยไป
เอ่อ ยาไอครับ
ยาไอซ์
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับผมนะ
นั่งนั่งเลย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 เจ้าของห้องใช่ไหมนั่ง
อืม
ครับ
นั่งนั่ง
อ่า
ไม่ไม่มีหรอก
แล้วไหนตอนแรกบอกไม่มีอ่ะ
เออ
คือ ไม่พี่คือ เอ่อ
บัญชีเงินเดือนเลยเหรอ
ครับ
อันนี้นะเป็นของที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดเจอในห้องนะ มียาเสพติดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราทั้งสองคนในห้องต้องถูกจับกุมตัว นะ เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งนะ เข้าใจไหมตอบดิ
เข้าใจครับ
ตัวกระจายของนะครับเนี่ย
ใช่ตัวกระจายของในพื้นที่เลย นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ลูกค้าทั้งนั้นเลยอ่ะ
รับราชการครูครับ
เป็นครู
ครับ
ระดับไหนครับ
รองผู้อำนวยการครับ
ถามตรงๆเลยเอาไปปล่อยพวกนักเรียนด้วยไหม
ครับ ไม่ครับ
หืม
ไม่ไม่ไม่เคยครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
แล้วผู้ชายที่อยู่กับเรา
ก็เป็นน้องที่รู้จักครับ
ที่ไหนรู้จักที่ไหน
รู้จักเอ่อในวงครับ ในวงในวงมีเพศสัมพันธ์นะครับ
อืม ที่ตำรวจจับมาเนี่ยรับสารภาพไหม
รับสารภาพครับ
รับสารภาพแล้วหมดอนาคตเลย
ครับ
ผู้การคงเรียก เราว่าครูไม่ได้แล้วนะ
ครับ
จบการศึกษาสูงสุดระดับไหน
ปโทครับ
ปโท
ครับ
สาขาอะไร
เอ่อสถิติบริหารความเสี่ยงครับ
บริหารความเสี่ยงอ้าวแล้วนี่เราไม่บริหารตัวเอง
ครับ บริหารตัวเองเลย
นะ
ครับ
ไม่บริหารตัวเองเลย ปริญญาตรีสาขาอะไร
เอ่อวิศวะอุตสาหการครับ
เราเข้าไปทำอะไรป่วนอะไรเกี่ยวกับบุคลากร
อันนี้ครับ
ทางการแพทย์
ผมอ่ะผมมารู้จักกันมาสามปีแล้ว
อืมรู้จักยังไง
กับคนนี้ ก็เป็นเพื่อนกันมาสองปีครับแล้วก็
เราเป็นหมอแล้วเนี่ย
เปล่าครับ
แล้วทำไมเขาเข้าใจว่าเราเป็นหมอ
ผมผมไม่เคยพูดเลยว่าผมเป็นหมอ แล้วก็ปีสุดท้าย
แต่เขาเข้าใจว่าเราเป็นหมอเรารู้ไหม
รู้ครับ
หมอเป็นหมอตำรวจด้วย เรื่องยาเสพติดเนี่ยเรารับสารภาพ
รับสารภาพครับ
นะเพราะว่ามันก็คาของตรวจก็เจอแล้วทำไมมันมีซองในการแบ่งแจกจำหน่าย นี่มันไม่ได้เล่นเองนี่มันเอาเอาไปกระจายเนี่ย
อันนั้นก็อยู่ในห้องพี่เขาอยู่แล้วครับก็
ทำไม เราเห็นไหมล่ะ
ก็เห็นครับ
อืมมันลักษณะการเล่นกับการเอาไปแจกจ่ายมันต่างกันนะ
ครับ